ก็เนี่ยฝันน่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฝันแม่นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกทีเดี๋ยวฟังตอนนี้พร้อมกันเลยผมเป็นคนที่ฝันแม่น ซึ่งในฝันใช่ไหมผมฝันว่าอ่า วันนั้นผมนอนเมื่อวานเมื่อคืนเมื่อวานนั่นแหละผมนอนตื่นขึ้นประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม ผมก็ลุกขึ้นโพสต์เลยบอกว่าผมฝันว่าช้างใหญ่กำลังจะมาหา ผมฝันว่าช้างใหญ่กำลังมาแล้วก็มีลูกด้วย ช้างใหญ่ก็คืออะไรช้างใหญ่ก็คือโชคใหญ่ดีครับมีลูกด้วยก็คือลูกก็คือโชคเล็กก็มาทั้งโชคใหญ่โชคน้อยโชคใหญ่เขาก็ไทยโชคน้อยเขาก็ลาวเออพี่น้องก็ฝันแบบนั้นแล้วก็ในฝันนี่มีหมูเด้งด้วยดู <laughs> ฝันไปทั่วไหมแต่ว่า มีเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวผมผมพูดแล้วผมกลัวจังนะครับผมอยู่กับปู่นะอยู่กับปู่กับย่าปู่เวทอยู่นู่นนะครับผมก็กลัวจังก็คือผมฝันว่า โอ้ผมขนลุกพี่น้องก็คือ มีคนน่ะใช้ ปอปลาออ่างปอปลาอ่านว่าอะไรนั่นแหละผมไม่ขอพูดแล้วกันผมผมอยู่คนเดียวผมใส่ โอ้ปู่เวทผมอยู่อยู่ ปอปลาออ่างปอปลา มาฆ่าผมในในฝันมาทำร้ายผมอืมแต่ในฝันนั้นปอปลาออ่างเนี่ยปอปลาออ่างปอปลาปอปลาเนี่ยนะมากับลูก ลูกเนี่ยไล่ฆ่าผมทุกคนเพราะว่าในฝันมันเป็นหมาดำ มันเป็นหมาสีดำใครฝันเห็นหมาสีดำก็แปลว่านั่นเลย ไล่ฆ่าผมแต่แม่ของ หมาดำตัวนั้นน่ะได้มาช่วยผมแล้วก็กัดหมาดำตัวนั้นจนหมาดำตัวนั้น สู้ไม่ไหวจนยอมเพราะว่าสู้แม่ไม่ได้ คือผมแปลออกเลยว่า คนที่คิดร้ายกับผมเนี่ยตอนนี้เขาเลิกคิดร้ายกับผมแล้ว เขา คงเห็นในความดีเห็นในความ ความเป็นเราจนเขารักเราเหมือน สิ่งที่หมาดำตัวนั้น อาจจะมาทำร้ายผมแต่กลับเป็นลูกหมาดำจะทำร้ายแต่แม่ ได้ช่วยผมจนลูกยอม แปลว่าขนาดผีสางที่เขาเอามาก็ยังรัก และเมตตาผมเลยทุกคน แล้วช้างใหญ่ก็กำลังเดินมาหา สงสัยอาจารย์จะไปเบิ้งหมูเด้งฝันเห็นหอดหมูเด้งหมูเด้งไม่ตัวเล็กนะพี่ในฝันตัวบักใหญ่เอามากัดแขนผมด้วยน้องมากัดแขนผมด้วยผมก็ไปตีตูดเอา แล้วทีเนี้ย แปลว่าขนาดผี ร้ายยังรักเราเลย นะครับเมตตาแล้วแล้วช้างใหญ่เดินมาใหญ่มากทุกคน มีลูกมาด้วยหนึ่งตัว โชคใหญ่มาช้างใหญ่ก็เก้าแล้วครับพี่น้องไปฝันเห็นสร้างก็เลขเก้าแล้วบัดนี้แปดเก้าซะบ่เป็นจังได อืม เป็นจังได นะครับแปดเก้ายี่สิบบาทฝันแม่นครับผมเป็นคนฝันแม่นนะจำได้ไหมเลื่อนมาเจอพอดีคือคือผมผมที่ผมโพสต์น่ะไม่ใช่เลยผมกลัวผมลืมดูดูเอาอย่างเงี้ยพี่พี่ดูนี่เลยผมฝันตอนห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนพี่พี่ดูนี่ พี่พี่ดูนี่นะ เนี่ยพี่ๆดูนี่ พี่ๆดูนี่พอผมฝันเสร็จใช่ไหม นี่เนี่ยผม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 จะอ่า เขียนไว้ใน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 แชทผมเนี่ยห้าทุ่มยี่สิบนาทีฝันว่าช้างกำลังมาหาเลขเจ็ดแปดเก้ารถ บี เอ็ม เห็นไหมแล้วอันนี้ผมแชร์โลกหลังความตายมาด้วยอ่ะเห็นไหมเนี่ยผมเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานวันอาทิตย์เห็นไหม ได้แปดเก้า สองพันห้าร้อย บอลได้ห้ากับข้าวอยู่ค่ะโอ้ เอฟ ซี เกาหลี เอฟ ซี เมืองนอกก็มีครับพี่น้องอาจารย์มาผีผีปอบมันแล้วแมนสวัสดีอาจารย์บอลครับสวัสดีอาจารย์บอล เออมึงก็รอไอ้เบ้าเนาะบอลน้องเอ้ยก็ยังอยู่ผู้เดียวอยู่ บอกว่าว่าเอิญปอปลาเรื่องอาจารย์บอลมันพิมพ์มาพี่น้อง คือคืออยู่ผู้เดียวตอนนี้อยู่ผู้เดียว นั่งอยู่สำนักเมื่อกี้ตามองตรงนี้เป็นนางรำ อืม เป็นยังไงแบบนี้มันยังไฟแจ้งอยู่ นะครับเกือบแตกสามตัวเสียดายรีพี่น้องพี่น้องพี่น้องคิดว่ามันจะไปรัฐบาลต่อวะจะไปจะไปไทยไหมเราเราไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ดีกว่าเนาะอืมเราซื้อลอตเตอรี่ไว้ดีกว่าเนาะ ผมว่านะผมผมผมจะซื้อไว้อยู่ผมยังไม่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวผมจะซื้อเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าไว้ด้วยนะครับอ่าส่วนใบแดงใบแดงผมลงไปแล้วผมลงผิดนะทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นผมลงผิดไหมจริงๆจริงๆไอ้ใบแดงตรงเนี้ยของผมมันเป็น มันเป็นอ่า มันเป็นแปดห้าได้พี่น้อง ทุกคนเห็นบ่เอ้ยมันเป็นห้าเก้าเด้ผมไปลงห้าแปดนี่เนี่ยไอ้โพสเนี่ย ได้พันยูโรค่ะโอ้โห เอฟ ซี เยอรมันได้พันยูโรสามหมื่นหกปุ่นว่าป๊อดพี่น้อง ไผถึงแน่ไผถึงแน่คอมเมนต์แน่โบกับฟันถึงออนอตกับอุ้ยแม่นว่าพี่โบ ได้เพราะอาจารย์ เลขทะเบียนรถหนูเลย อยากเข้ากลุ่มค่ะโอ้ได้ครับได้ คนเดียวยังไงอยู่เป็นพันคน <laughs> โอ้ พันคนก็อยู่แต่ในหน้าจอระวังหมาหอนนะครับโอ้ถ้าหมาหอนผมกลับเลย <laughs> อ่ะทุกคนดูดิโพสนี้เนาะโพสที่ผมบอก ไอ้ที่ผมฟ้อนลำใบใบไอ้ลงแนวทางนี่ทุกคนจริงๆตัวนี้มันคือห้าเก้านะผมลงผิดนะมันจะมีห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็ห้าเก้า ไงไปเป็นห้าแปดซะงั้นเห็นไหมเออแล้วคนดูเท่าไหร่ทุกคนรู้ไหมคนดูตอนนี้สองล้านแปดเนี่ย สองล้านแปดพี่น้อง แนวไหนเนาะงวดก่อนคนเบิ่งแค่ล้านเจ็ด งวดนี้คนเบิ่งสองล้านแปดแต่ที่จริงตัวนี้นะตัวนี้มันคือห้าเก้านะแต่ว่าไม่รู้ว่าผมมีเขียนผิดมันแก้ไม่ได้ห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเก้า เห็นไหมห้าสี่เจ็ด ห้าสี่เก้าเห็นไหมมันต้องเป็นห้าเก้าแต่ว่าไปเป็นห้าแปดซะงั้นก็ ก็เออโอเคก็ไม่เป็นไรไม่แก้เพราะคนคน คนดูตั้งสองล้านกว่าแล้วหรือว่าปู่จะให้ห้าแปดไม่รู้ นะเออ ทีเนี้ยก็ฝันนะครับฝันฝันไปอย่างนั้นแหละทีเนี้ย ก็ทุกคนจำได้ไหมตั้งแต่งวดเก้าหนึ่งใช่ไหมที่ผมฝันว่าเห็นเพื่อนชื่อกุ้งภาษาอีสานเคยเอิ้นมันบอกกุ้งเน่าเอิ้นก็คือเรียกเคยเรียกมันว่ากุ้งเน่ากุ้งเน่าถ้าเป็นพูดเป็นอีสานก็กุ้งเน่าเก้าหนึ่งก็แปลว่ากุ้งเน่าเก้าหนึ่งอะไรอย่างงี้กุ้งเน่าเก้าหนึ่งอะไรเงี้ยนะมันว่ากุ้งเน่ากุ้งเน่าถ้าเป็นพูดเป็นอีสานก็กุ้งเน่าเก้าหนึ่งก็แปลว่ากุ้งเน่าเก้าหนึ่งอะไรอย่างงี้กุ้งเน่าเก้าหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ออกเก้าหนึ่งวันนั้นแล้วก็มาฝัน เจ็ดแปดเก้าอะไรก็ฝันฝันแม่นมาตลอดเหมือนฝันงวดนั้นใช่ไหมสองเจ็ดกับสองหกฝันว่าเลขออกสองหกแต่ลูกน้องอยากได้สองเจ็ดให้มาลุ้นตรงปูงดำเลขออกสองหกนะ งวดเมื่อกี้ฝัน ไม่เข้าครับงวดเมื่อกี้เลขเราไม่เข้าเพจปลอมก็เอาไปลงว่าเข้าคนก็ด่าผมทีเนี้ย งวดนี้ก็ฝันอย่างที่เห็นนั่นแหละครับเหมือนงวดจะโดนจับเห็นไหมฝันว่าโดนจับ เป็นไงเรียบร้อยดีเออแต่ว่าในฝันผมบอกว่า โดนจับแต่ว่าใส่กำไล อี เอ็ม แล้วก็ผู้คุมไม่ได้จับนะแปลว่าทุกอย่าง มันจะหลุดเห็นไหมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูข่าวดีครับยังไงก็เป็นข่าวดีแล้วนะครับไม่ต้องรอเป็นข่าวดีแล้วแน่นอนผมเล่าไปแล้วนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวรอเต็มๆนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้ทำผิดแน่นอนปักเว็บพนันนี่ไม่มีนะครับถ้าเห็นเพจอาจารย์แอดเพื่อนไปหรือว่าทักไปหาเนี่ย ก็คือไม่ต้องคิดอะไรถ้าไปขายหวยปักเว็บนะไม่ต้องคิดไม่ต้องทักมาถามผมปลอมครับไม่ต้องแคปมาถามเลยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำปลอมแล้วก็ด่ามันเลยอย่าไปคุยกับมันเสียเวลาครับบล็อกไปเลยนะผมไม่ทักไปหาพวกพี่แน่นอนแล้วก็ อ่ามันมีเพจปลอมชอบเอาเลขไปลงเพจจริงเนี่ยก็คือ ณัฐพงศ์สุพิษผู้ติดตามหกแสนมีเครื่องหมายถูกตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์นภเที่ยวอันนี้ เก้าจุดแสนสอง เลยนะบางครั้งออนัสสิทธิ์ผู้ใหญ่นี่แปดแสนบางครั้งเพจจริงโพสต์ก็จริงแต่ว่าเวลาคนมาคอมเมนต์อ่ะเพจปลอมมันจะปลอมเป็นรูปผมมาคอมเมนต์ให้เราคลิกดูดีๆให้ดูดีๆครับว่ามันมาคอมเมนต์อะไรชวนเข้ากลุ่มไปขายหวยหรือเปล่าเออถ้ากดเข้าไปเป็นขายหวยนะเออเศร้าครับ อืม แล้วก็เพจปลอมเอาเลขไปลงว่าแม่นอย่างนั้นอย่างนี้คนก็ไปด่าผมว่าไอ้น็อตตี้มึงแม่นหลังหวยออก คนเหมือนจะฉลาดนะคนด่าแต่ไม่ดูเลยว่าเพจนั้นมันคือเพจปลอม อืม เพจจริงเลขเข้าเขาก็ว่าเข้าเลขไม่เข้าเขาก็ว่าไม่เข้านะครับนี่คือผมนะครับหนึ่งพันหกร้อยคนสวัสดีนะครับอืม อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องใบแดงกันแล้วก็ขอพูดคุยอ่าอีกสักนิดนะครับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับตอนนี้ยอดแชร์เพิ่งได้เจ็ดสิบสี่เองนะครับทุกคน ทุกคนไม่สงสารผมเลยผมมานั่งไลฟ์อยู่ตั้ง มืดๆคนเดียวทุกทุกคน อย่างวันนี้ผมคิดว่ามาครับนับไปเลยสี่งวดก่อนถึงวันไหว้ครูนะครับผมว่ามานะตามความรู้สึกผมเดี๋ยวสวดมนต์กันก่อนบางคนเดี๋ยวเขาจะได้นอนมันดึกแล้วนะครับเนาะ <coughs> ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออัญเชิญเทวดาก่อน ปริตวนะเมตังสะเมตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจะขอเมตรุวนาคเนเคหะปตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยคะคันธมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรปจนังสารโวเมสุนันตุธรรมสมนกาโลยมทันตาธรรมสมนกาโลยมทันตาธรรมสมนกาโลยมทันตาตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์เด้อกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมังอสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีความรักคุณของข้าพเจ้า พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัตถวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทินนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุสงบนิ่งสิบวินาทีครับ กราบขอบพระคุณทุกคนมากครับ อ่าขอตัวนอนก่อนน่ารักมากครับนะครับใครจะนอนก็ขอตัวไปนอนได้เลยเลยนะครับน้องขอบคุณที่เข้ามาชมใครยังว่างก็คุยกันต่อสักสิบนาทีห้านาทีเดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับน้องไม่ได้ไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะครับก็มาทักทายนะครับเดี๋ยวทุกคนลืมก็กลับมาแล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะครับก็ให้ดูเอาแล้วกันแล้วก็ งวดก่อนมันไม่เข้านะมันไม่เข้ามันไม่เข้าเลยนะครับไม่เป็นไร ก็ตอนแรกว่าโอ้ท้อจังนะอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ทักหากันเช่นอาจารย์แซมก็มาให้กำลังใจหลายคนก็บอกว่าท้อผมเองก็ท้อก็เหนื่อยนะครับผมก็ แทบอยากหยุดแหละแต่ลูกศิษย์บอกว่าไม่เป็นไรยังสู้กับอาจารย์เหมือนเดิมคือจริงๆเพราะว่ายังไงไม่มีอาจารย์หนักกว่านี้อีกไม่มีอาจารย์ซื้อก็ไม่ได้ใกล้เลยอะไรเงี้ยมีอาจารย์อย่างน้อยก็ถูกผิดก็ ถึงยังถือว่ามีอาจารย์ช่วยอะไรเงี้ยก็โอเคครับบางคนเขาก็เข้าใจมันจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจบางคนที่ไม่เข้าใจก็ทักมาด่าผมแม่งกูหมดโคตรเยอะเลยอะไรพูดประมาณเนี้ยกูหมดเยอะเลยไม่น่าเชื่อมึงเลยนะผมก็บอกอยู่ว่ามันเป็นแนวทางแล้วผมก็บอกอยู่ ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกไหมถ้าผมรู้ผมก็ซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกนะครับฉะนั้นเงินอยู่ในกระเป๋าของพี่เลยพี่มีสิทธิ์ที่จะพี่มีสติ มีความคิดกันทุกคนฉะนั้น พี่เลือกที่จะทำมันทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเองถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิดครับเหมือนหนี้เราไม่ยืม เราก็ไม่เป็นหนี้เหมือนเลขเราไม่ซื้อเราก็ไม่เสียตังค์ อ่าถ้าเราไม่ซื้อถ้ามันออกเราไม่ถูกก็เป็นเพราะเราไม่ซื้อ มันอยู่ที่เราฉะนั้นเราสิ่งไหนที่เราคิดแล้วว่ามันดีมีความสุขไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับก็ทำไป เหมือนเลขครับผมชอบครับอ่าเหมือนผมฝันได้เจ็ดแปดเก้าผมอยากซื้อครับนี่ก็เป็นความชอบของผมผมไม่ได้ไปบังคับใครมาซื้อเลยฉะนั้นผมไม่เคยสอนให้งมงายเพราะผมจะพูดตลอดว่าผมไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าผมรู้ผมจะไม่ให้พี่ๆทุกท่านซื้อเพราะผมจะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจก ผมจะแจกทุกคนเลยผมรู้งวดหน้าผมจะขายบ้านขายรถซื้อเลยถ้าผมรู้ฉะนั้นผมไม่รู้ครับเพราะว่ามันเป็นถ้ามันรู้มันไม่มีใครรู้ครับในโลกนี้ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้ นะถ้ารู้มันก็ไม่ต้องทำงานเราก็ลาออกมานั่งซื้อเลขอาจารย์นอตตี้แล้วสิแต่ในช่วงที่มันแม่นในช่วงที่มันเข้ามันก็เข้าจริงๆเคยเห็นเคยประจักษ์มาแล้วและผมก็แจกฟรีและผมไม่ได้ขายหวยไม่ปักเว็บพนันทุกคนต้องระวังตัวเอง นะหลายคนบอกว่าให้อาจารย์ช่วยระวังหน่อยอาจารย์ก็ช่วยบอกช่วยอะไรแล้วก็ทุกคนก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงบอกต่อๆกันเพราะว่ามิจฉาชีพมันเก่งนะครับมันเก่งมากแม่ผมยังโดนหลอกเลย <laughs> อะไรเยอะ เออแม่ผมเสียเงินแปดร้อยเก้าสิบกว่าบาท <laughs> ขนาดแม่ผมนะเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยยังโดนหลอกเลยเอาอะไรมากครับทุกคนเออ เลขมีเข้ามีหลุดนะฝันดีจานขอบคุณครับบางคนเข้าใจคนที่เข้าใจคือคำที่ว่าปู่คัดคนเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่น คนก็ไปล้อผมก็สาธุครับ ปู่คัดให้ผมจริงๆผมไม่อยากเจอคนที่ไม่ชอบผมหรอก เนาะคนแบบพวกพี่ที่ไม่ชอบผมเนี่ยผมไม่อยากเจอหรอกจริงๆผมอยากเจอแค่คนที่ดีหวังดีกับผมแค่นั้น คนที่ไม่หวังดีเข้ามารอซ้ำเติมมารอด่ามาแบบอิจฉากันมาแบบ แค่สนุกปากไปครับ ไม่ต้องดูไม่ต้องเม้นบางคนบอกว่าเกลียดมึงจังไอ้น็อตนี่เชื่อไหมตามดูทุกคลิปผมถามหน่อยเกลียดจะดูทำไม แค่นี้ก็คิดไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่ต้องดูดีกว่าเนาะนะครับเนาะก็แต่ว่าวันนี้ดีใจที่วันที่ล้ม วันที่ผิดพลาดวันที่ทุกอย่างมันมืดไปหมด ยังมีพี่ๆ เอฟ ซี คอยออกมาช่วยเหลือมาปกป้องมาให้กำลังใจ เหมือนวันที่โดนจับเหมือนกันผมตอนผมประกันตัวออกมาผมกลับมาบ้าน ผมนั่งรถจากกรุงเทพกลับมาที่กาฬสินธุ์ ผมเปิด YouTube ผมเห็นช่องข่าวไปลงแต่ละวิวมีแต่ล้านวิวขึ้นผมอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ประมาณเป็นหมื่นเนาะผมอ่านเชื่อไหมว่า เก้าพัน อ่ะผมไม่ได้พูดอ่าบางอันมันก็หลักพันเอาเอาเอาง่ายๆคอมเมนต์พันหนึ่งเงี้ยเก้าร้อยกว่าเมนต์น่ะ เป็นไปให้กำลังใจผม นะครับกราบขอบพระคุณมากที่ วันที่ล้มวันที่ไม่เหลืออะไรก็ยังเหลือทุกคนอยู่ข้าง มันก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเป็น คนอื่นจะโดนด่านะแต่ผมไม่โดนแปลกอยู่นะนอกจากมีเกียนใน TikTok ด่าบ่อย นะครับเขาก็ด่าประจำแหละเออเขาแต่ว่าใน TikTok ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับทุกคนอ่าผมไม่ค่อยได้เล่นผมดังก็ช่องปลอมนะอ่าเขาก็ด่ากันเขาอาจจะยังไม่รู้จักเราบางคนเกลียดเราเพราะว่าไปฟังคนอื่นมา บางคนเกลียดเราเพราะได้ยินคนนั้นคนนี้ว่า บางคนนี่เคยเกลียดผมมีคนนึงมาเม้นบอกว่า แต่ก่อนไม่ชอบเลยไอ้อาจารย์นอตตี้เนี่ยพอได้มารู้จัก แล้วก็รู้สึกรักและศรัทธา เพราะว่าดูสิ่งที่ผมกระทำเช่นเลขออกปุ๊บผมให้ปั๊บเลยผมไม่มีกักไม่มีกึกใช่ไหมถูกก็บอกว่าถูกผิดผมก็ร้องไห้พี่บอกว่าพี่เสียใจผมเสียใจกว่าพี่ครับผมเป็นคนให้หวยผมแบกเหมือนเพลงโลกที่แบกไว้ผมแบกไว้ความหวังครับ แบกไว้มากจริงๆผมไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ก็ได้จริงๆผมไปนอน ดูซีรีส์สบายๆไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดให้เหนื่อยไม่ตั้งมาให้คนด่าผมผมก็ทำได้ใช่ไหม อ่าฉะนั้นมันอยู่ที่ผมแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำแบบนี้ผมมีความสุขผมเคยปฏิญาณกับปู่ว่าเออถ้ามีโอกาสก็จะมาแบ่งปันนะครับก็อยากมาเตือนสติและการแบ่งปันของผมไม่ได้แบ่งปันให้ทุกคนไปงมงายล้มเหลวกับชีวิต เวลาคนถามผมอาจารย์งวดนี้จะออกเลยไหมผมตอบไปเลยครับไม่รู้หรอกพี่ฉะนั้นพี่อย่าไปซื้อเยอะถ้าผมรู้ผมก็คงให้พี่ซื้อผมคงไม่ห้ามพี่ ผมออกมาแบ่งในให้ทุกคนมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แปดเก้าได้นิดหน่อยหนึ่งกำลังใจ